ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ ผมตั้ม PTOwen วันนี้มาอยู่กับเกม Ragnarok X Next Generation แม่งเอ้ยกู move on จากเกมนี้ไม่ได้ มันติดปากนะครับ วันนี้มาพบกับเกม ragnarok labyrinth นะครับ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมก็อ่านอย่างนี้แหละ เออเนาะ คือวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สู้ duel กับใครเขาไม่ค่อยจะสู้ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายผู้เล่นเก่าๆเนี่ยเขารู้นะครับ แต่ว่าเขาแอบเขาไม่ค่อยบอกกันหรอกพวกเนี้ย เพราะว่าเขากลัวว่าเมื่อคุณทำแล้วเนี่ยคุณก็จะมี บี พี สูงขึ้นแล้วเขาก็จะทำยาก เขาก็จะสู้คุณยาก แล้วผู้เล่นหลายๆคนมันก็ยังไงอะมันสู้กันไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังคุณจะได้ไปทำกันได้นะครับ ผมก็เข้าใจเนาะ ผมก็เป็นผู้เล่นใหม่มาก่อน ก็เข้าใจว่ากูก็ไม่รู้อะเออ มึงจะแอปกันทำมะเขืออะไรกันก็ไม่รู้อะมันจะได้เท่าเทียมกันนะครับ วิธีการฟาร์มเนี่ยอยากจะหาฟาร์ม duel มาสู้กันบ่อยๆ เพราะว่าการ duel เนี่ยมันจะได้ของ เออแล้วมันก็จะปลดล็อกใบไอ้นี่มา แล้วก็สามารถเอาไปคงหาอาวงอาวุธหาธาตุหาอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับแล้ววิธีการฟาร์มง่ายๆเลย นั่นก็คือให้เราเนี่ยไปหาดันที่เราสามารถตีทีเดียวตาย ดันไหนก็ได้นะครับ อันไหนก็ได้ แต่ผมเลือกอันนี้นะเพราะว่ามันจะได้ใบนี้เอาไว้ craft ของด้วย ก็จะเอาเป็นดันนี้ หรือเราจะ craft การ์ดก็อันนี้ก็ได้นะครับ มันจะได้กล่องมา craft เล่นกัน เราสามารถมาตีที่ดันนี้ดูนะครับ ตั้งแต่ผมมาตีตั้งแต่ผมเปิดคลิปมาเนี่ยดูดิ มันขึ้นมาแป๊บเดียวเองอะมันจะมันยี่สิบแล้วอะเออแล้วก็สามารถเอาไปสู้ได้ แต่บางคนเนี่ยพอได้เหรียญมาครบกว่าจะยี่สิบใช่ไหมเสือกสู้แพ้อีกแม่งเสียฟรีทำยังไงครับ ผมมี trick จะมาบอกนะครับ เมื่อผมรู้อะไรนะครับ ผมก็จะมาอธิบายให้ฟัง พออธิบายไปแล้วเนี่ยเราจะได้เท่าเทียมกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะกดติดตามเอาไว้ด้วย รู้อะไรมาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ จะมาบอกแม่งหมดนั่นแหละ เมื่อเราสู้เนี่ยเราสู้ไม่ค่อยได้ใช่ไหมมันมีวิธีนะครับ นั่นก็คือแก้ผ้านะครับ ถอดเสื้อ ถอดกางเกง ถอดกางเกงในออกให้หมดนะครับ ไม่ใช่ชีวิตจริง เอาในเกม <laughs> บางคนบอกแม่งเอ้ยกูถอดหมดตัวแล้ว อย่านะ <laughs> กูบาดแท้ <laughs> เข้าไปที่ฮีโร่นะครับ แล้วคุณก็ไปถอดออกให้หมด เหลือแต่อาวุธของคุณอ่ะ หรือถ้าเกิดในตัวของคุณเนี่ยมันมีอะไรที่มันดีที่สุด คุณก็ใส่อันนั้นแหละ เอาไว้ชิ้นเดียวนะครับ แล้วคุณก็ไป duel เพราะว่า บี พี คุณต่ำลง เมื่อ บี พี คุณต่ำเกมเขาก็จะสุ่มคนที่ระดับเดียวกับคุณอ่ะมาให้ เนี่ยดูผมเวลหกสิบเอ็ด ดูผมเจอเลย เวลสี่สิบเจ็ด แล้วดูของที่เขาใส่กันเนี่ย แล้วอย่างเงี้ยคุณจะสู้เขาไม่ได้เหรอ <laughs> ง่ายๆเลย ดูของก็แต่ละคนเนี่ย เนี่ย เนี่ย <laughs> คุณจะสู้เขาไม่ได้จริงๆเหรอ คือวิธีการถอดของออกมาแล้วคุณก็เข้าไปสู้นะครับ เมื่อคุณสู้เสร็จเนี่ย มันก็จะสามารถปั๊มไอ้ตรงเนี้ยได้ง่ายๆเลย แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมจะมาบอกนั่นก็คือสมมุติผมเล่นโจร อันนี้ไม่ต้องไปตีก็ได้นะครับ เราสามารถตี เอ็ม วี พี เดี๋ยวมันก็เด้งมาให้นะครับ เราไปฟาร์มเอาแล้วก็ได้ เอ็ม วี พี มาตีพวก เอ็ม วี พี อ่ะ เออ เดี๋ยวมันจะได้เหรียญอันนี้มาเองนะครับ ตามอาชีพของเรา มันจะได้ฟรีๆสองอันไม่ต้องไปสู้เขาก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเหรียญแล้วเหลือ เราต้องการความไวในการตีเนี่ย กดไปก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะ เพราะว่าเหรียญนี้มันได้มาฟรีอยู่แล้ว แล้วแต่คุณนะ มันสู้กันได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วเราจะได้เท่าเทียมกัน พวกเก่าๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะมาบอกกันนะ แต่ว่าผมจะบอกไว้หมดเลย ก็ย้ำไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะกดติดตามช่องผมเอาไว้ด้วย เวลามีทริคดีๆอะไรจะมาอธิบายให้ฟัง เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมขอเตือนเอาไว้เลยนะสำหรับสาย จะปั๊ม duel นะครับให้เราเนี่ยระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ ก็คือเราถอดของออกมาหมดเลยใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยในกระเป๋าเรามันก็จะมีของอันที่เราถอดเอาไว้อะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมบางคนกดย่อยเสือกไปย่อยอันที่เราถอดออกมาเออสมมติผมถอดอันนี้ไว้นะกดย่อยไปปุ๊บเนี่ย <laughs> บางคนเพลินนะกดเลือกทั้งหมดปุ๊บกดย่อยย่อยเลย ชิบหายนะ <laughs> ขอเตือนนะระมัดระวังกันให้ดีเพื่อกันเอาไว้ก่อนพอเราถอดออกมากันเอาไว้นะครับกดล็อกแม่งก่อนเลยกดไปที่ไอเทมที่เราถอดออกมาแล้วกดล็อกมันจะมีช่องล็อกอยู่นี่นะครับกดล็อกเอาไว้ด้วยนะ <laughs> นี่ก็คือระมัดระวังกันให้ดีนะสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจกดติดตามช่องผมเอาไว้ด้วยเวลาผมมีอะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังบางคนก็รู้แล้วบางคนยังไม่รู้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังจะมาบอกให้ฟังสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนที่มารับฟังรับชมกันในวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ผมขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะแสดงความคิดเห็นอยากจะอธิบายเกี่ยวกับเกมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงมาแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เหมือนกันถ้าเกิดผมอธิบายไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามกันได้นะครับก็จะรีบมาตอบคอมเมนต์กันเนาะผมก็พยายามจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์แหละอะไรที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบอะไรที่ตอบไม่ได้ผมก็จะพยายามตอบก็จะพยายามแถไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่มารับชมกันนะครับสวัสดีครับ